สรุปว่าแยกวงเพราะอะไรนะคะ หาไม่เจอ
หาเจอได้ไงเราไม่ได้พูด
เกิดอะไรขึ้นทำไม
ทำไมพูดเยอะทำไมเป็นคนบ่นดีเก๋ขี้บ่น
อ่า
ก็กูจะบ่นอะ
ห้าสี่สามสองมาค่ะรัวค่ะ
รัวค่ะทุกคน มาอีกแล้วกูเบื่อจังเลยไม่ต้องเบื่อหรอกเนาะ
โอ้มาบ่อยๆหลายคนชอบอ่ะขอต้อนรับทุกคนนะคะ
เออ อืม
กลับเข้าสู่ช่อง Mod Napapat อีกครั้งนะคะ จ้ะวันนี้ในเนื่องจากว่า feedback จาก Q and A รอบแรก ดีมาก
มึงก็ไม่ใช่ดีมากเกินคาดเลยอี
ท่วมท้นมาก
ดูกันทำไมเป็นล้านล้านงงมาก
เดี๋ยวเขาอยากดู
อ๋อช่องมดอ๋อโอเค
เขาอยากดูเขาอยากดู
ช่องกูนิดนึงเขาอยากดูก็ต้องบอกงี้ก่อนค่ะว่าขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ
อ๋อ
ที่ยังรักแล้วก็ติดตามและยังแบบส่งกำลังใจอยากให้มีผลงานต่อเนื่อง วันนี้เราก็เลย keep continue
อืม
มาต่อค่ะ
แต่อย่าเอาเยอะคำถามเยอะเหมือนเดิมนะไม่ไหวแล้วเหนื่อยจะตอบ
<laughs> แต่รอบนี้เนี่ยเราไม่ได้ตั้งคำถาม
อืม
รอบนี้เนี่ยเราเอาจากคอมเมนต์ในคลิป
คอมเมนต์คลิปแรก
ที่คลิปแรกมา เอามาอ่านเพราะขอบอกนะจ๊ะฉันอ่านทุกคอมเมนต์ ฉันเห็นทุกอัน
อืม number one
ฉันเห็นทุกอัน เพราะฉะนั้นเราเอาตรงนี้ส่วนหนึ่งเพราะว่ามันเยอะมาก
อืม
เอามาแค่ส่วนหนึ่งพอ
ที่รู้สึกประทับใจ
ที่รู้สึกประทับใจแล้วเห็นแล้วขนลุกซู่
เออ
อ่า เดี๋ยวมาเริ่มกันที่คอมเมนต์แรกก่อน คอมเมนต์นี้ฉันพูดตรงๆเลยว่า
happy ไหม
happy มาก คอมเมนต์นี้เป็นคอมเมนต์ที่ฉันเห็นแล้วขนลุก
อืม
เลไทยแลนด์
อ่ะพูดคำเดียวต้องเข้าไหม
พูดคำเดียว ต้องเข้าแล้ว
ต้องสปอนช่องนี้ไหม
ถูกต้องแล้ว
คราวนี้เราจะกินนะคะเราจะไม่
เรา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 จะไม่รีวิวแบบอื่นเพราะรีวิวแบบอื่นไม่ได้จริงๆเราจะกินอย่างเดียว
เออ เราจะกินอย่างเดียว
อ่ะ คอมเมนต์ของเล <laughs> บอกว่า แวะมาดู ฮ่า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 เลสแต็กนอกจากจะอร่อยแล้วกระป๋องยังสารพัดประโยชน์ แถมตอนนี้ยังมีกระป๋องเล็กวางแล้วด้วย
อ่ะกูว่าเลมาขายของแหละ
อ่ะ อ่ะ ขายของแล้วละหนึ่ง
อ่ะเลมาขายของแล้วหนึ่ง
อ่ะขายของแล้วหนึ่ง แต่กระป๋องเล็กกูใช้ฉี่ไม่ได้นะ
กระป๋องเล็กฉี่ไม่พอ
ฉี่ไม่พอล้น กูต้องกระป๋องใหญ่จริงๆ
อันนี้คือมดบอกว่ามดเห็นแล้วแบบมึงคือหนึ่งเออหนึ่งกูต้องอายสองกูต้องดีใจที่เขาเห็นคลิปนี้สามคือกูต้องเอออุดหนุนเลตลอดไปไหมเลต้องเข้านะ
กูต้องรู้สึกยังไง หรือหรือ เลยต้องเข้า
เราพูดขนาดนี้ไม่เข้าน่าเกลียดเลยนะเรามาฝากขายของในคอมเมนต์ด้วยนะ
อืม มาคอมเมนต์ขนาดนี้
อ๋อ
คนไลค์เยอะด้วยอืมว่าไม่ได้นะ
อ๋อ เออต้องเข้านะ
อ๋อต้องมานะอ่าเอาเป็นว่ารู้สึกขนลุกซู่ตอนเลยมาคอมเมนต์ ต่อคอมเมนต์ต่อไป คอมเมนต์เนี่ยยังเป็นคำถามเหมือนเดิม
เอ้า
นางอยากบอกว่าอยากให้บอกนิสัยดีและนิสัยไม่ดีของกันและกัน
เราจำไม่ได้ว่าเราเคยมี นิสัยไม่ดีหรือเปล่า
สวย
พูดโดยรวมดีกว่าว่า
อืมอืม
ความเป็นโฟร์มดเลยดีกว่าที่แบบว่าเอ้ยมีข้อนิสัยไม่ดีหรือมีข้อดีอะไรจะบอกว่าโฟร์มดเนี่ยข้อดีของโฟร์มดเลยนะหนึ่งเลยนะคือเวลาทางค่ายหรือทางอะไรให้เราทำอะไรก็แล้วแต่เราจะถามเหตุผลถึงว่าเราจะแบบพี่ทำนี้หรอแต่พอเขามีเหตุผลมาให้เราเรามีเหตุผลไปให้เขาอ่ะเขารับฟังเอออันนั้นคือข้อดีของพวกเรานะคือ
อ่า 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 เราก็จะโอเคเขาจะรับฟัง อ่า
ถามหาเหตุผลแล้วเราสองคนก็มีเหตุผลในการทำงานแต่ข้อเสียเนี่ยก็มี
อ่า อ่า อ่า
พอโฟร์มดปุ๊บเนี่ยเขาเนี่ยจะส่วนใหญ่ก็จะแบบ โฟร์มดทำอันนี้ให้หน่อยเพราะว่าโฟร์มดเป็นตัวแทนของค่าย
เอออะไรประมาณนี้
เป็นตัวแทนของเด็กกามิกาเซ่ทุกคนเขาก็จะให้โฟร์มดเป็นตัวแทนแล้วสองคนก็แบบไม่
เออ
ทำไมไม่เอาเด็กคนอื่นมาพูดไม่นะ
ให้คนอื่นมาพูดบ้างกูพูดทุกอย่างเลย
ไม่ทำใช่อันนี้ก็คือข้อข้อเสียของเราสองคนคือเราจะแอบดื้อนิดๆเวลาแบบว่าอยากให้โฟร์มดเป็นตัวแทนของทุกคนแล้วก็แบบ
อ่า นิดนึงอะไรเงี้ย หล่อวะแล้วก็ถามนะหล่อ
อะไรแบบนั้นแล้วก็จะเป็นข้อดีข้อเสียของโฟร์มดก็ประมาณนี้
ประมาณนี้อ่ะงั้นจบอันนี้ไปนะคะแล้วก็โฟร์มดเวอร์ชันเนี้ยเหมือนคนแก่ขี้บ่น
อย่าเพิ่งนะเอาจริงคือมันไม่ได้เป็นเวอร์ชั่นแบบคนแก่ขี้บ่นนะคุณไม่เคยเห็นเราสองคนเวอร์ชันนี้มากกว่า
<laughs> คือ มากกว่าคือคนอาจจะเห็นแค่แบบโฟร์มดแบบแบ๊วแบ๊วใสๆคือเห็นโฟก็จะรู้สึกเอ้ยโฟร์มดแบ๊วเห็นมดรู้สึกว่าอุ้ยน่ารักสดใสอะไรเงี้ยแต่พอเจอแบบตัวจริงหรือว่าเห็นในเวอร์ชันที่มันตัวเราเองจริงๆเนี่ยคนก็เลยอาจจะแบบฮึนิดนึงอะไรอย่างงี้หรือเปล่า
อืม จริงๆเราเราพูดมากเราบ่นอย่างนี้ตั้งแต่เด็กเลย
อืม เราบ่นกับทีมงานส่วนใหญ่
ใช่แต่ว่าเราไม่เคยแบบถ่ายทอดออกมาให้เห็นพอวันนี้เราถ่ายทอดตัวตนออกมาให้เห็นอะอาจจะแบบงงในงง
งงใน
ทำไมพูดเยอะทำไมแบบเป็น
เกิดอะไรขึ้นทำไมเป็นคนบ่นดีเก๋ขี้บ่น
อ่า
ก็กูจะบ่นอะเออก็ชอบบ่นอะ
<laughs> ก็คือ ก็ชอบบ่นก็คือบ่นไว้ก่อนเอออ่ะบ่นไว้ก่อนทำไม่ทำอีกเรื่องเออแต่ขอบ่นก่อนอะไรอย่างงี้
เออก็ชอบบ่น เออชอบบ่นอะ ชอบบ่นอะ
อ่ะคำถามต่อไปนะคะตอนเด็กๆเคยเจอมดกับคุณแม่จำได้ว่าคุณแม่กับมดเนี่ยแต่งตัวคล้ายกันแต่คนละสี <laughs> เขียวทั้งตัวคนนึงชมพูทั้งตัวคนนึง <laughs> จำไม่ได้ว่าใครสีอะไรแต่ที่บอกว่าแม่จับแต่งตัวนี่คือเชื่อหมดใจ
ไม่จะบอกว่ายุคนั้นน่ะอาจจะยังไม่ฮิตหรือเปล่าแต่พอยุคนี้สังเกตดีๆนะคนที่แบบเออเป็นแม่ลูกกันอะชอบแต่งตัวแมทกันนะ
เหมือนกันใช่ไหม
ถือว่าแม่มึงนำเทรนด์ต้องตบมือให้แม่แดง
เออ แต่จะให้กูแต่งเขียวทั้งตัวกูก็ไม่ได้แล้วนะ
นำเทรนด์ไปเลยสิบห้าสิบหกปีเขารู้ล่วงหน้าไง
เออแต่ เออก็ถือว่าโอเคก็ได้อยู่
ถ้าเกิดใครอยากแบบว่าเห็นแบบแมทกันตั้งแต่หัวจนเท้าเม้นต์มานะคะให้นางใส่
โอ
สักหนึ่ง้เทป
สักหนึ่งแมตช์อะ
อ่ะสักหนึ่งแมท
สักหนึ่งแมตช์อะจัดเดี๋ยวให้แม่จัดชุดอะไรให้ก็คอมเมนต์มาแล้วกันว่าจะยังไงมาคอมเมนต์ต่อไปพี่โฟคนไปเล่นตลกคือโบ๊ะบะน่ารักมากพี่มดผมทรงนี้คือปังลุคนี้น่ารักหน้าเด็กเหมือนเด็กม.ปลายเลยแฮชแท็กสองแม่คือ the best คิดถึงแม่แม่
อันนี้ใครอ่ะมามามาปอเออมาปอรอคิดถึงแม่ไปอีกจะบอกว่าพี่ขายสวยนะคะพี่ไม่ได้ขายขำ
<laughs> ไม่รู้เป็นหน้าโดเรมอนวะ โฟกลัวไม่น่าทันแล้วมั้ง
ฮะ เหรอ
ไม่ทันแล้ว
กูขายสวยกูก็จะบอกเลยว่ากูขายสวยขอถ่ายรูปปกติได้อย่ามาบอกว่าให้กูเล่นมุกอะไรไม่มีมุก
เออ อืมดูจากไอจี
สวยงามเราแบบสวยงามขายแบบความเป็นแบบคนชิคๆอย่างนี้คนเก๋ๆ
สวยงาม เออเก๋ๆแฟชั่นนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่เล่นตลกได้ไหม
เออ ก็ถ้าเกิดเงินถึงกูก็เล่นแหละ
เออก็ว่ากันป่ะเอ
เออ
อแต่จะให้กูกลับไปตัดหน้าม้าผมสั้นกูก็ไม่ไหวนะ
เอาแต่ผมยาวเร็วมากเลยอะ
ใช่ผมยาวแล้ว
วันนั้นยังสองเดือนป่าวะหรือเดือนกว่าหรือกี่เดือน
กูว่าหลายเดือนแล้วนะ <laughs> กูว่าหลายเดือนแล้ว
เออตอนนั้นเอ๊ะแบบ
ผมกูควรจะยาว
เออแต่กูใจว่าอ๋อกูก็ตัดมาละสามรอบเหมือนกันหน้าม้า
เออเออ อ่ะต่อตอนเด็กๆเคยคิดว่าพี่สองคนเนี่ยเป็นแฝดกันตอนนี้พอมาอยู่ด้วยกันยิ้มเวลายิ้มก็ยิ่งเหมือนแฝดกันอยู่ดีเอาช่วงไหนไปแฝดวะ
คิดอยู่เหมือนตรงไหนตาก็ไม่เหมือนละอะฉันเราเราก็อย่างนี้อะใส่แมสอะคุณว่าตรงไหนเหมือนคะ
ตาไม่เหมือนแล้วอ่ะอ่ะ อ่ะ ใส่แมสอ่ะ จมูกยิ่งไม่เหมือนเพราะกูทำมา
เอาจมูกไม่เหมือนสองปากไม่เหมือนสาม
เออจมูก ปากไม่เหมือนสาม
โค้งหน้าไม่เหมือนสี่เอาเอาอะไรมาเหมือน
ไม่เหมือนสี่ เอาอะไรมาเหมือนวะไม่หรือว่าอาจจะเพราะว่าเราอยู่ด้วยกันแบบบ่อยหรือเปล่าเวลาคนมองมันก็เลยรู้สึกงี้หรือเปล่า
แต่ช่วงนั้นใส่ชุดคอนเซ็ปต์มันอาจจะแบบดูเหมือนกันไปหมด
คือคือการอะไรอย่างเงี้ย
แต่ถ้าเกิดคุณแยกแต่ละส่วนอ่ะมันจะไม่เหมือนกันมันไม่มีอะไรเหมือนกันเลยแต่ว่าความที่แบบอยู่ด้วยกันตัวติดกันตลอดเวลาแล้วชุดคอนเซ็ปต์มันเหมือนกันมันคล้ายกันคนก็อาจจะสับสนว่าแบบคนไหนโฟ
ไม่เหมือน ไม่เหมือน อ่า คนไหนมด
คนไหนมดอะไรประมาณนี้ได้
มึงรู้ป่ะเคยมีคนทักกูบนเครื่องเลยนะว่าแบบพี่โฟคะ
ดีนะพี่โฟขอน้ำหน่อย
กู
มีปะวะ
กูหันไปแบบ ฮะ ฮะอะไรวะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อมดค่ะ
เรื่องปกติพี่มดบอกโฟก่อน โฟก่อนฮัลโหล คือเราต้องหาแบบว่า คุณที่คุณเรียกเราว่ามดอ่ะคือถ้าเกิดคุณชอบมดอ่ะคุณต้องผิดหวังแล้วเพราะว่าฉันคือโฟ แล้วถ้าคุณอยากถ่ายรูปกับมดคือฉันก็โฟคุณต้องผิดหวังไง
เออกูต้องผิดหวังก่อนอันดับหนึ่ง
มันก็คือสงสารเราก็เลยต้องบอกว่าต้องบอกก่อนว่าเราเป็นใครคุณอยากจะถ่ายกับใครโฟหรือมดถ้าคุณอยากถ่ายกับมดก็คือโฟ
เออ เออ เออ
คุณไม่ต้องถ่ายก็ได้
เออแต่จังหวะทักกูบนเครื่องนี่กูก็งงเหมือนกันนะ จังหวะหนึ่งคือโฟเป็นแอร์ตอนไหนวะเออจังหวะหนึ่งอะไรอย่างงี้ก็
เออ แต่แต่ก็ก็ไม่ได้ติด
ไม่ติดไม่ติดนั่นไม่ติด
ใครอยากเรียกโฟใครอยากเรียกมดเรียกอะไรก็เรียกเถอะเพราะ
เออแต่หันไม่หันอีกเรื่องนึงนะ
<laughs> ว่าอะไรก็เรียกกูมดก็ไม่หัน
ไม่หัน หันไม่หันนี่อีกเรื่องหนึ่งค่อยว่ากัน
เอออยากเรียกอะไรก็เรียกเลยค่ะไม่ว่ากัน
เออหรือจะเรียกรูปไปเลยก็ได้โฟมด
เออเรียกไปเลย
เอาที่สบายใจเอาที่สบายใจ่
ใช
เขาบอกว่าคำถามเนี้ยคือค้างคาใจมานานสรุปโฟกับมดเนี่ยอายุเท่ากันไหมเคยได้ยินว่ามดเป็นน้องแล้วโฟก็เป็นพี่มาหลายปีอันนี้ต้องพูดก่อนเพราะว่าเหมือนตอนที่ปล่อยคลิปออกไปอ่ะมีคนค่อนข้างสงสัยเรื่องของการที่เราแบบเอ้ยน้องทำไมไม่เรียกมึงว่าพี่หรือว่าอะไรยังไงอะไรอย่างนี้
อืม อืม อ่ะมึงก็ตอบว่าไปสิ
กูจำได้ว่ามึงอ่ะเคยบอกกูว่าไม่ต้องเรียกพี่
ไม่ต้องเรียกใช่
มันอ่ะเป็นคนตอนแต่ว่าตอนนั้นอ่ะช่วงแรกๆเราเรียกมันพี่ก่อนเราเรียกมันพี่แบบพี่โฟอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าโฟก็แบบเอ้ยไม่ต้องเรียกพี่ว่าเดี๋ยวเราทำงานด้วยกันแล้วอะไรเงี้ยก็คือแบบตัดไปเลย
ใช่ กับอีกอย่างหนึ่งคือที่บอกไม่ต้องเรียกพี่ว่าพอจังหวะว่าเป็นน้องปุ๊บอะ
เออ
อ่ะกูต้องรับผิดชอบอะไรในตัวมันปะวะ
อ่ะนั่นไง
เพราะว่ามันเด็กกว่ามันน้อง แล้วฉันเป็นลูกคนสุดท้องฉันก็ไม่เคยมีน้องฉันจะต้องแบบ
ลองมีน้องไหมลองไหม
เออฉันฉันจะแบบเออน้องมดอ๋อกระดากปากเอ๊ะยังไงดี
ขนลุกกูขนลุกเหมือนกันนะกูว่ากูก็ขนลุก
เออน้องโมเออน้องโมน้องมดเออเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ช่วยอย่างงี้ ไม่ได้อยาก feel แบบพี่น้องอยากได้ feel แบบเพื่อนแล้วทำงานถ้าเกิดสมมติ
เพื่อน อืม
feel พี่น้องอ่ะคิดไม่ออกจริงๆเพราะเราเป็นลูกคนเล็กแล้วเราก็โดน spoil มาตั้งแต่เด็กอย่างเงี้ยแล้ววันหนึ่งเราจะต้องมามีน้องแล้วแบบเอ้ยน้องมดเออเดี๋ยวเดี๋ยวไม่เป็นไรเออเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ทำอันนี้ให้เดี๋ยวพี่ดูอ่าไม่อยากทำอ่ะ
อ่า ยังไม่พร้อมยังไม่พร้อมยังไม่พร้อม อืมก็เลยเป็นเพื่อนคือเป็นแบบ feeling เป็นเพื่อนน่าจะดีที่สุด
เออ ก็เลยบอกเขาว่าไม่ต้องเรียกพี่ก็ให้
อืม
มองว่าเป็นเพื่อนกันไปเลยอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าเกิดสมมติจะจังหวะว่าตบหงตบหัวเนี่ยไม่มี
ใช่ ไม่มีไม่มีไม่มีเราจะไม่ไปขั้นนั้น
ไม่เขาเรียกว่าไม่ได้ไม่ได้ลามปามไม่ได้ปีนเกลียวแต่ว่าก็คือ
อ่า คำพูดเหมือนเพื่อนนะคำพูดเหมือนเพื่อนแต่ว่าจะแบบจะให้อย่างที่โฟบอกจะมาตบหัวอะไรอะไม่เพราะว่าเราก็รู้เราก็ให้เกียรติก็ให้เกียรติ
อ่า ใช่ อืม ก็คือ ก็คือตบมากูก็ตบกลับอยู่ดีอ่ะ
ลองดูไหม
ใช่ก็คือไอ้เรียกคำว่าเรียกพี่น้องอ่ะก็คือตัดไปเลยโฟโฟเป็นคนบอกเองว่าไม่จำเป็นต้องเรียกก็ทำงานก็คือเป็นเพื่อนกันเป็นคู่หูเป็นดูโอนอกจากกูมึงปุ๊บไอ้โฟ
ตัดไปเลย ใช่ อืม
อีโฟไอ้ห่าโฟมันก็คือมาหมดตอนแรก
มาหมดเลยจ้า
ตอนแรกมันแค่มึงตอนหลังมันสนิทจัดไอ้โฟไอ้เหี้ยเอ้ย ตายเลยอย่างนี้ตายเลย
แต่มึงก็อีหมดเหมือนกันนะ
เออก็คือฟรีสไตล์แล้วก็คือเป็นเพื่อนกันไปเลยอืม
ก็มาหมดเออ อืมก็คือสบายใจจุดนี้เคลียร์กันเดี๋ยวจะได้แบบเพราะว่ามันมีบางคนที่สงสัยอยู่เงี้ยก็ตอบตรงจุดนี้ไปให้เลยอะตามนั้นนะคะมา ต่อไปเขาบอกว่าแบบเอ้ยคลิปนี้เนี่ยเบิกเนตรเลยอะไรเงี้ยแบบเอ้าดีกันแล้วหรอเห็นข่าวทะเลาะกันแย่งชุดกัน แย่งชุดกันตอนไหนวะ
โอ๊ยแย่งชุดอะบอกเลยนะเธอไม่มีแย่งชุดเพราะว่าฉันน่ะชอบอะไรไม่เหมือนมด
ไม่มี อีนี่ก็คือชอบไม่เหมือนโฟเลยคนละแนวเลย
ใช่แล้วการที่เราแบบไปคุยคอนเซปต์ทุกครั้งที่เราจะออกอัลบั้มเราจะมีการคุยคอนเซปต์กันก่อนกับทางค่าย
อ่า ถูก
แล้วเราก็จะเห็นแบบหมดเลยทุกอย่าง
ว่าแบบที่เราใส่จะเป็นแบบนี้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 อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ ใช่แล้วก็แบบโอเคแบบเป็นแบบนี้ happy ไหม happy จบ happy จบ
จบ จบ
ไม่มีการแย่ง
ไม่มี ถ้ารู้สึกว่าไม่ happy กับชุดก็จะบอกว่าขอเอาแบบนี้ได้ไหมแบบนี้ได้ไหมแต่ว่าจะไม่ใช่แบบ
ถึง ถึงแย่งมึงคนละไซส์กันเด้อใส่ด้วยกันไม่ได้ค่ะ
ใส่ไม่ได้เด้อ กูใส่ของโฟไม่ได้จริงๆไม่ได้
เออ แย่งไม่ได้เลยจุดนี้
ไม่ได้ไม่ได้
ถึงถึงอีมดอยากได้อยากแย่งกูก็ไม่ให้แย่งกูบอกเลยกูก็สู้สุดแย่งไม่ได้
เพราะฉะนั้นเรื่องแย่งชุดไม่มีแล้วก็นี่อีกท่อนร้องแบ่งไม่เท่ากัน
เฮ้ยทุกคนบอกก่อนนะเราเป็นคนขี้เกียจร้องเพลงมากถ้าเกิดท่อนเราน้อยอ่ะเราจะดีใจมากเลยเว้ยเราเราจะพยายามบอกว่าให้มดร้องสิให้มดร้องเลย
เฮ้ย
ฮุกนี่เหรอเพลงช้าให้มดมันร้องสิ
เออ
คือจะไม่มีปัญหาเรื่องเพลงใดๆฉันไม่ได้อยากร้องเพลงเยอะเข้าใจไหม
ไม่มี แต่เพลงเพลงเร็วอ่ะกูจะให้มึงเพราะกูไม่ค่อยเพลงเร็วจะไม่ค่อยอินแต่เพลงช้าอินนี่จะอินกว่า
ใช่ ใช่เราจะชอบเพลงเร็วถ้าเกิดเพลงเร็วก็ส่วนใหญ่นะโฟจะขึ้นฮุกก่อน
อืม อ่าใช่
ถ้าเกิดเพลงช้าก็จะเป็นมด
มดกอดอะไรเงี้ย
มันมันคือชัดเจนอะ
ชัดเจนอยู่แล้ว
แล้วก็ทางทีมเพลงเนี่ยเขารู้สไตล์อยู่แล้วว่า
อืม
ใครควรจะเยอะตรงไหนใครควรจะน้อยตรงไหน
ก็คือตัดจบเรื่องนี้ไป
ตัดจบเลยขี้เกียจร้องเพลงเวอร์ไม่ต้องห่วง
ตัดจบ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 เพราะฉะนั้นปัญหานี้ก็คือเคลียร์คือก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรอย่างที่ทุกคนแบบคิดเองจินตนาการเองไม่มีตัดจบไปผ่าน
อืม อืม
มาอันนี้เขาบอกว่าตำนานตู้คาราโอเกะหยอดเหรียญตามห้าง
ลองจาก Silly Fools ตำนานแฟชั่นเสื้อ crop ใส่ทับเสื้อขาวและเสื้อฮู้ดตัวสั้น ตำนานกระโปรงบอลลูน ตำนานรองเท้าคัชชูหุ้มข้อ ตำนานผมซอยฟูๆและมัดผมแบบเอียงข้าง We love ชีซ่า
มึงจะว่าไปนี่มันมันเป็นกูหมดเลยนะเนี่ยที่ทำมาทั้งหมดนะ
ใช่มันเป็นมึงหมดเลยมันเป็นมึงหมดเลยเว้ย
ตั้งแต่ฟังมาเออรองเท้าบูทเออเสื้อครอปเสื้อขาวข้างในเออก็
กระโปรงบอลลูน
เออเอาที่ฟังมาเอาฉันเอง
มึงเองมึงมึงเอง
ฉันเอง ขอบคุณตัวเองด้วยนะคะที่เลือกมาอย่างดี
เดี๋ยวก่อนได้เหรอวะขอบคุณตัวเอง
ได้ขอบคุณตัวเองนะคะ
อันนี้คือแฟนคลับแบบต้นตำรับนะเพราะว่าแบบชีซ่า
ใช่เพราะว่านางรู้หมดทุกอย่าง
เออชีซ่านี่คือแบบเก่ากึกมากเลยนะ
ก็คืออ่ะฉันก็กดให้เธอเป็น top fan แฟนตัวยงไปเลย
เอาไปเลยค่ะหนึ่งไลค์
อืม
อ่ะแต่ไอคนเนี้ยไปอยู่ไหนมาอ่ะต้องถามก่อนไปอยู่ไหนมา
อะไรวะ
สรุปว่าแยกวงเพราะอะไรนะคะหาไม่เจอ
หาเจอได้ไงเราไม่ได้พูด มันไม่ได้มีแยกวงเพราะอะไรจะบอกว่าที่เราทำโฟร์มดเนี่ย
มันไม่ได้มีแยกวง อ่า
หนึ่งเลยนะ คือโฟร์ไม่ได้ต่อสัญญาเว้ย
อืม
พอโฟร์ไม่ได้ต่อสัญญาเนี่ย ความที่มันจะเป็นโฟร์มดอ่ะ มันก็ไม่ต้องไม่มีถูกต้องแต่เหตุผลที่โฟร์ไม่ต่อสัญญาเนี่ย
อ่า
คือเขามาบอกก่อนเลยว่า เดี๋ยวโฟร์กับมดเนี่ยจะต้องแยกกันออกเพลงนะ ตอนที่เออที่ที่เขามาคุยกับเรานะค่ายมาคุยกับเราว่าเดี๋ยวโฟร์ออกเพลงนึงมดออกเพลงนึง
อ่า อ่า
ไม่เป็นวงโฟร์มดแล้ว เราแม่งก็แบบกูกูจะร้องเพลงคนเดียวเนี่ยนะ
มันไม่ใช่ มันไม่ใช
ก็เลย่แบบกูร้องเพลงไม่ได้ จะให้อยู่คนเดียวได้ไงร้องเพลงคนเดียวเต้นคนเดียวเราก็แบบเราก็เลยบอกเขาไปว่าเฮ้ยทำไมเป็นแบบเนี้ยเขาก็เลยบอกอยากให้รู้สึกโตขึ้น
อืม อ่า
โฟมีแนวทางเป็นเพลงของโฟเอง
ตัวเอง
มดก็มีแนวทางเป็นเพลงของมด
อ่า
แล้วเราก็เลยแบบเฮ้ยไม่โอเคไม่โอเคเลยถ้าเกิดจะจับแยกเขาก็เลยว่าแต่เขาคุยกับมดแล้วมดยังไงก็ได้แล้วเราก็เลยว่าเฮ้ยถ้างั้นอ่ะเป็นใน way เนี้ยโฟออกเดี่ยวอัลบั้มเดี่ยวเนี้ยก็ไม่ออก
อืม
ก็ไม่ได้มีเหตุผลที่ต้องเซ็นสัญญาต่อเพราะเราไม่ได้อยากออกอัลบั้มเดี่ยว
อ่า อืม
เราก็เลยคุยกับทางค่ายว่าถ้างั้นเราไม่เซ็นสัญญาดีกว่าถ้าเกิดเราต้องออกอัลบั้มเดี่ยวแต่ถ้าเกิดสมมติเขายังยืนยันเหมือนเดิมว่าโฟร์มดคืออัลบั้มโฟร์มดก็คือเซ็นสัญญานะ
อืม อืม ก็คือต่อ ก็คือต่อ
เอออันนี้คืออันนี้คือพูดจากใจเลยว่า
อ่า
ถ้าเกิดเขามายื่นว่าเฮ้ยเป็นโฟร์มดทำอัลบั้มนี้ต่อก็เซ็นสัญญานะแต่เขามายื่นให้เราคือข้อเสนอคือโฟร์ออกอัลบั้มเดี่ยวก็เลยก็ไม่เอา
อืม ก็คือไม่เอา หลังจากที่มึงไม่ต่อสัญญา
อืม
ก
อืม
ูก็ไปเป็นนักแสดง
อืม
ก็คือไม่ได้ทำอัลบั้มของตัวเองอะไรเลย เพราะก็รู้สึกว่าแบบ
แต่ตอนนั้นโดนคุยเหมือนกันใช่ไหมล่ะว่าแบบทำอืม
มันไม่ใช่ ก็มีก็มีโดนคุย แต่คือเราอาจจะเป็นเพราะหนึ่งเด็ก ไม่ได้คิดไม่ได้คิดแบบอะไรอย่างนั้น
อืม
อาจจะแบบ
อืม
คือเราเป็นคนยังไงก็ได้อยู่แล้วอะไรก็ได้อะไรอะไรก็
อืม ก็คือต้องถามแม่อืม
เราก็ถามแม่ว่าแม่ว่าอะไรยังไงอะไรเงี้ย เราก็แบบเออได้หมดอะไรเงี้ย แต่พอถึงจุดหนึ่งที่แบบพอโฟมไม่ต่อสัญญา
อืม
เราก็รู้สึกว่าทำอะไรวะ ร้องเพลงเหรอ ก็ไม่ใช่ เราจะ เราจะ แล้วแนว แล้ว แล้วแนวเพลงของตัวเองที่เราอยากทำคือแบบไหน
ก็ยังไม่รู้ใช่ไหมอืม
ก็ไม่รู้ เราก็รู้สึกว่างั้นไม่ทำแล้ว มันก็ไปเป็นนักแสดง
อืม
แล้วก็เลยลองไปเล่นละครดู
อืม
แล้วก็เลยตอนนั้นก็เหมือนพลิกตัวเองไปเลยจาก
อืม
นักร้องเป็นนักแสดงแทน
อืม
จุดนั้น แค่นั้นเอง แต่แบบไม่ได้บอกว่าแบบมีปัญหาอะไรแล้วแยกวงไม่ใช่
ใช่แต่ไม่ใช่แบบวงแตกเพราะว่าทะเลาะกันนะมันไม่ใช่อันนั้นอืม
อืม ใช่ค่ะ แล้วก็อ่ะคนนี้นะคะบอกว่าชอบความเรียวแบบนี้จัง ความสนิทกันมานานถึงแม้จะแยกกันไปทำหน้าที่ แต่ก็กลับมาเจอกันแล้วยังคงรู้สึกแบบสนิทแบบไม่จาง ชอบสุดที่มี feel กูมึงทั้งๆที่อายุห่างกัน มันเอาดีๆนะ มัน fulfill เวอร์ love love
อยากให้เราเรียกคุณว่ามึงไหม
ไม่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 อันนี้
อ้าว เอาเหรอเอาจะได้ดูสนิท
ไม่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 เราสนิทกันเองเออ
อ๋อ
เราสนิทกันเอง
อ่าถ้าเกิดอยากอยากคุณอยากสนิทกับเราเราก็จะแบบเฮ้ยมึง
เออ เฮ้ยไม่ไม่มึงไม่ได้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 อันนั้นไม่ได้ไม่ได้เราสนิทกันเองโอเค
อ่ะไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อ๋อ อันนั้น อันนั้นละไว้ในฐานที่เข้าใจ
อ่า ละไว้ก่อนอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาก็เห็นเราเป็นแบบนี้แล้วมันก็เหมือน
อืม
fulfill ความรู้สึกเขาอะไรเงี้ยแค่นั้นเองอะไรเงี้ยก็โอเค
อืม
happy
หมดแล้ว
หมดแล้วบ้าจริง
จริงเหรอ คือดีใจมากมึงอย่าขยันหาอ่านคอมเมนต์อีกนะ โอ้โหอ่านคอมเมนต์เก่งมากแล้วมึงก็จะเอามาทุกคอม่เมนต์กูไม่ไหว
อ่านเก ง นี่คัดมาแล้วเพราะคอมเมนต์ทั้งหมดเนี่ยคือ สองพัน กว่าคอมเมนต์ กูจำตัวเลขได้กูจำตัวเลขได้
โทษทีนะ ถ้าเกิดมึงโทรมาโฟเรามาตอบคอมเมนต์กันไหมเออได้นะมีสองมากูก็กูก็แกล้งป่วยเด้อ กูไม่มานะ
<laughs> เข้าโรงพยาบาลมาเข้าโรงพยาบาลแก้แอมบิ
อ๋อกูแกล้งป่วยเลยถ้าเกิดสองพันคอมเมนต์นะกูไม่มานะ
ไม่ไหว อันนี้คือคัดมาให้แล้ว
อันนี้ ตามคัดมาแล้วว่าแบบ
คัดมาแล้ว
คิดว่าอ่านแล้วมีความสุขเป็นกำลัง่ใจหรือว่าใครยังข้องใจอะไรก็คืออ่ะบอกให้หมดแล้ว
ใช อ่ะบอกกันมาแล้วก็บอกกันได้ว่าอยากให้พวกเราทำอะไรกัน ถ้าเกิดอันไหนเราไหว จะทำให้ แต่อันไหนไม่ไหวก็ก็
อันไหนอยากให้ทำแล้วเราไม่ไหวก็ไปทำกันเองนะ
<laughs> เดี๋ยวก่อน เราไม่เห็น
ฮะ
เราไม่เห็นเขาทำเขาอยากเห็นเราทำ
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
เออ ก็แค่นี้นะคะ สำหรับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะ คุณโฟนะคะ ที่มาร่วมช่องอีกครั้งหนึ่งนะคะ อย่างที่บอกถ้าเกิดใครอยากเห็นคุณโฟมาอีกก็คอมเมนต์กันมาได้นะคะ
ยังเป็นเยอะนะ
<laughs>
ขี้เกียจตอบแล้วเด้อ
แต่แต่จะบอกก่อน อี พี หน้ากูไม่ตอบคอมเมนต์แล้วนะ
ก็
อ่านอ่านแล้วแต่ไม่ตอบคอมเมนต์แล้ว
ก็คงอยากแบบเฮ้ยสมมตินะอยากเห็นพี่มดพี่โฟเอาไปช้อปปิ้งกันอะไรอย่างงี้มันอาจจะเป็นไปได
เออ อ่าก็แล้วแต่ว่าอะไรยังไงก็เสนอมาได้
้
เดี๋ยวไปพิจารณาให้สำหรับวันนี้
เออ ใช่
ขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่แบบมาติดตามและยังรัก I love you too ค่ะ ก่อนไปนะคะ ถ้าเกิดใครนะคะที่ไม่อยากจะพลาดคลิปต่อไปของพวกเรา อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ กดไลค์กดแชร์ได้ด้วยนะคะ
แกรู้ป่ะรู้ป่ะเออขอพูดเรื่องกด
ว่า
subscribe หน่อย
อ้าวทำไมอ่ะมึงมีอะไร
ไอ้เหี้ยแม่แม่กูมีปัญหาเว้ย
เดี๋ยวมึงเอาแม่ไม่
เออแม่กูมีปัญหาเว้ย
ไม่ในอีพีนี้ด้วยเหรอ ทำไม
คือแม่กูบอกว่าเนี่ยโฟบอกตลอดเลยว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะแม่บอกว่า
กดตรงไหน
พอ พอไม่พอโฟพูดทีหนึ่งอ่ะเขาก็กดทีหนึ่ง
เออ
แล้วคลิปหน้าเขากูพูดอีกเขาก็กดอีกอีเหี้ยมันเรื่องจริงแม่กูบอกว่า
โอ๊ยกูเพิ่งรู้
แม่กูบอกว่าแม่กูกดทุกครั้งที่โฟพูด
ก็กลายเป็น subscribe ครั้งหนึ่ง unsub ครั้งหนึ่งแล้วก็
เออ ใช่
sub ต่อแล้วก็ unsub
แม่ แม่ดิฉันค่ะ
เอ็นดูแม่
แล้วแม่ก็เลยว่าอ้าวถ้างั้นอ่ะโฟพูดทำไมทุกคลิปวะ
เอางี้ เอางี้นะ
มึงต้องพูดใหม่คนไม่เข้าใจเหมือนแม่กูเยอะ
อ่ะพูดใหม่เอางี้เอางี้ เอางี้นะ ใครที่กด sub แล้ว มึงไม่ต้องกดอะไรมึงอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆ
เออเออ
แต่ใครที่ยังไม่กด sub กดทีเดียวพอ ไม่ต้องกดหลายรอบ
เออ
แค่นั้นเอง กดกระดิ่งก็กดแค่ทีเดียว ถ้าเกิดกดออกอีกมันก็ออกมาแค่นั้นพอ
เออ เออ แม่กูกดทุกคลิป กดแชร์กดกระดิ่งทุกคลิปอีดอกเอ็นดู
เอ็นดู เอ็นดูแม่
เอ็นดูแล้วจนแม่กูต้องมาถามว่าสับสน
ไม่เข้าใจ อ่ะ พูดให้เคลียร์ เอาใหม่ มิติใหม่แห่งการกด subscribe คือใครที่กดแล้ว
อ้าว
อยู่เฉยๆไม่ต้องทำอะไร
เออใช่
ใครที่ยังไม่กด กด sub นะคะอ่ะแล้วกดกระดิ่งก็กดไป
กดซะเออ เออกดครั้งเดียวพอ
แต่แต่กดไลค์เนี่ย กดได้ทุกคลิป ไม่เป็นไร
เออ เออ
เออ กดไปเถอะ ไม่ต้อง unlike นะ เอาแค่ไลค์อย่างเดียวพอ
โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย
มึงแม่กูกดอย่างนั้นจริงๆ
โอ๊ย กูขำว่ะ เอ็นดูแม่มึงอ่ะ
แม่กดอย่างนั้นจริงๆแล้วแม่ก็มาปรึกษาว่าแบบ แม่งงอะ ทำไมต้องกดกดทุกครั้งเลยอะแม่
แม่งมิติใหม่จริงๆว่ะ
เออแม่บอกทำไมต้องกดทุกคลิปเลยอะ
แม่งมิติใหม่ว่ะกูชอบ
แล้วบอกว่าไม่ได้กดทุกคลิปก็เห็นโฟบอก